มาสูงพี่น้องกำลังได้เมื่อไหร่โทษกันในวันที่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมสองเหงสาวห้า แน่นอน ข้างเขาเตรียมดีไว้ว่า สุดีเปิดเมื่อไหร่เนี่ยว่า เอ พี พี ดี อาร์ ซี เอส เนี่ยเนี่ย มือเข้ายามในมานอ่อนแออันเฮาหลุลูกพื้นเนี่ย เอ่อกวนเมืองไตเขาเนี่ยเป็น ตุกขามาเปียวเข้าหึงถูกกดขี่มาเปียวเข้าหึงสุดีเปิ้เมื่อไหร่ สุดีหลอกเลียนประชาชนสุดีหลอกเลียนกวนวันกวนเมืองสู่ห้าเนี่ยเตรียมดีนะนั่นนะ เฮาหลุเลยต่อสู้เยอะ ไอ้จังห้อมไปต่อสู้ห้อม ต่อสู้ข้าวยามเนี่ยเป็นข้าวยามดีหลียาวเนี่ยเขาว่าซึกขางขางเขาเต็มมาเนื้อเพชรของเขานะมาด้วย จุดที่เปิดเมื่อไหร่ข้าวยามเนี่ยดีโฮมกันในตึกยาวมัน จุมอาจุยาเนี่ยเขาก็ว่าในมาเนาะ เออ บ่ห้อมผมมือกันมือเร็วเนี่ยก็เคยหยาเบ้าเนี่ยมา ก้อยก็ว่าลอกลายเนี่ยก็ต้องตุ้ยไปดีว่าเอ่ออันเขาลาดก็เจอค่ะนะเอ่อปียาวเข้าหึงในป่นมาในโหปากปีเนี่ยโหเศร้าสามสิบปีเนี่ย เอ่อ เฮาปดตึกก็หลุดตึกพร้อมกันมันหมดอะค่ะ ก็เขาถามจุ่มชูกูจุ่มจุ่มว่า มืออาเซียนเอ็ดตึกมาในทำจุ่มเลยทำตึกเมื่อนั้นอ่าเป็นย้อนสัง ตึกมาว่าปียาวเข้าหึงเนี่ย เอ่อมือข้าวยามในเป็นลูกพื้นเอาขึ้นเมืองเลยเฮาเป็นกวนลูกพื้นจุ่มซึกลูกพื้นจุ่มหนึ่งใน คำว่าเนี่ยไต้เขาเนี่ยดีโฮมกันหนาเย้านะคำว่าได้นะถึงเขายามมันดูโฮมกันเย้า เออเปิ้นว่าอะไรมาใน อันเขาลัดมามันก็เจอครับแล้วก็ข้าก็หันหันดีเจ้าหมดนะเออเขาว่านั้นมา มันก็เจอ เขาอะไรลองสั่งก็ได้ว่าเขาหลกคนเป็นมันก่อนกับคนเราลองคนถึงถึงเมืองมันนู่นน่ะเออคนถึงเมืองมันนู่นน่ะ คนถึงตีถึงหักมันน่ะบ่ได้คนก็ บ่สวยวัดตึกอะไรเอาดาตีอุปอุมันอย่างประลองถึงกลางเฮ็ดเนี่ยมันอยู่ได้หรอคนเมืองชูก็อยู่ได้บ่ได้ละ ภูมิอุปเลยทุ่มเฮ็ดเลยเฮ้มัน เพียงๆอ่ะมาแล้วที่อยู่ในกลางหาวหมากลงโยบใส่โยบใส่อันเดนาในคนนั้นคนเมืองเว้ย เออวันนั้นคนเมืองใต้เนี่ยอดีตไหนเว้ยเนี่ยมาตึกในเมืองใต้ดูค้างเขา ค้างเขาเข้ามาในเมืองใต้เนี่ยวันเมื่อไหร่ แล้วจุ่มเมียเพียนชีเนี่ย เอ็น ดี พี พี คนอ่อนมาน่ะเมื่อนั้นตั้งประลองไปอย่างเนี้ยกดตั้งขึ้นมาเนี่ย เออวันเมื่อไหร่ เออมาสุกอยู่ในเมืองใต้เนี่ยอันดันหนาในเมืองใต้มาตึกในเมืองใต้เนี่ยหมากแล้วโยบโยบน้องเขียวว่ามือซื้อนี่ก็ตายเป็นก็คือมุนเจ้าบุญจัง อืมตอนเป็นเกาปลาอืมมาเฮ็ดมาเนี่ยมันจะดีค่ะเขาดึงเขาดึงป้อเป็นป้วนผู้เขียนนะเขาดึงมักมันเป็นมัน ครับนักมันจุ่มลุกขึ้น เขาดึงมักมันมานโหบักเต็มซึกมานโหบักเต็มเขาได้เออก็พอเป็นไต ถูกมันปีกินมาเปียวเข้าหึงตีตาผาสองคนวันคนเมืองเขาตั้งวันแต่ก็ได้เสียก็ไปอ่ะอืม เออก็มาเจอนั่นแหละ กวนซึกไตก็โลโหมาเปิ้นออกลีกเปิ้นว่าไหนเขาเนี่ยเปิ้นว่าเปิ้นว่าตับซึกไตเขาเนี่ยเนาะอืมทั้งสองจุ่มอ่ะนะ เอ่อว่า สุเดเฮียงสุเปิ้ที่เปิ้เมื่อไหร่ขยามใน เขาหลู่ไรตึกเอาเยา อืม มันเขาหลอกตาเปิ้นไงเนี่ยเขาเฮ็ดซึกเพราะว่ามันตึกเมื่อเร็วเมื่อเมื่อนอนอ่อนเมื่อมีข้าวยามปั่นได้เนี่ยเขาก็ว่าไง ก็ออกลีในเพจเขาเขาเลยกับด้วยเนาะอืมก็ว่าจังนั้นแหละ อ่า กูหลงใต้ก็หลีเข้าหากันนี่แหละถูกเฮียงก็หลีเฮ็ดเอาขยามเนี่ยแต่ที่ว่าพอห้อมเฮ็ดไหนเขาได้อยู่กับให้ไหนได้ เขาต้องเฮ็ดเป็นนึงก็เยา เคให้เขาเขาอยู่ภายมันก็เยาอ่ะเพราะว่าเจ้าเคยลุกขึ้นไปเชงเชงจ้อมเชงเชงในมาในมันอยู่ไรไหนมันเขมันก็ก็เลยอุบจำกวนอันอันอะไรมีอาณาอำนาจเอ่ออะไรตึกเป้อะไร จึงเมืองอะนะเออคนลมเป็นมันนั่น อืมต้องคอยอุบเจ้านั่นเลย ผมเห็นอะไรว่าว่าตึกอะไรอุปอุปมาในเวียงไผ่เวียงว่าในเรื่องปอดหองเฮ็ดเปลี่ยนเชียงปลองก็เฮ็ดได้ อยู่ไรก็ล่ะบ่ได้เลยวันมื้อไหนบ่ได้ตั้งนานเลยเขาได้อยู่อะไรวะเพราะว่าคำอุ้มในกาหาได้ป้อมตึกถึงเงาถึงหักถึงกลางมินเขาหมากแล้วมาอยู่อยู่มึงว่ามันตายกันก็คืออันหนาในคนเมืองเขาเขาแก้เขาแขนมันมันนั่นเขาหรอมันมันมันอยู่ตัวอะไรมันมันมันกึมเลยเออลายตึกจังไง เออก็บ่ได้แหละพอตึกก็ตึกให้มันถึงหักถึงหัวพอได้เฮ็ดก็เฮ็ดให้มันถึง ถึงหักถึงเงามัน ลายเฮ็ดเนี่ยนะมันเนี่ยจีพร้อมก็พร้อมกันเจ้าชูได้เปิ้เมื่อไหร่ เออค้างเขาก็ว่านั่นเพิ่นก็ว่ากูจุ่มมาตัวเลยนะเออเขาก็หันดีจ้อหมูลองนะเขาก็ว่าเสือๆนะหันดีจ้อหมู เขาหลีคมกันนี่แหละให้มันเป็นปีกเป็นแผ่นนั่นแหละ พร้อมกันเนี่ยเพราะว่า เอ พี พี คือคือยืนยาวใครอยู่กับยาวๆเอ่อใครมีลักน้ำปักปึงก็ ให้เปิ้นกวนเมืองหักขึ้น กวนกูนากูตาเขาขึ้นมาเนี่ยก็เขาก็หลูโฮมกันเนี่ยก็ตึกมันนั่นก็ อืมก็จะเปิ้นลากหางมันนี่ได้อืม กวนกวนเมืองมุงมองหยุ่มยำมันก็ติ่มเมียว ถึกใจเขานะอืม มันมีคนเสียคนละด้วยเอาค่ะล่ะตั้งตั้งปอดห้องอันสุเฮ็ดวันเมื่อนั้นก็มาเมื่อไหนก็หันหันเอาลอกลายเป็นจังหือเออคนเอาคนมังทุกข่าวจังหือเปิ้นตกย้อนจังหือ เออคนเอาคนนั้นเป็นหือเขาลงเทียบห่างอันนี้เป็นจอมหลาจอมเสียงล่ะเออยอดไปว่าเฮาลายเฮ็ดเท่านั้นมันเจอค่ะ เออมันจะคนเอาจังอย่างหรอพอเฮ็ดให้มันถูกต้องหมานเนี่ยจอมปักปึงเนี่ยคนเอาคนเอานี่ปั่นแห้งเขาถึงปั่นแห้งเขาหูบักเต็มหม้อ มาจุ่มเลยนะสังว่าเฮ็ดจอมตังเขาอย่าไปตึกกันเนาะลองตึกไกลต่อไตเยอะกึดไปลำเดียวพอสุกึดได้นะกึดไปก็เดียว ชึกเอพีก็อย่าไปอ่อนมันมา อ่าลำยือโคลายดิๆมันจบมันเย่าฮะเมืองไทยมันเย่าอย่า มันได้เป็นขี้คามันกว่าต่อจูปานชูก็เพียงปานชิบปานก็มันก็เหมือนไหนไงพอเขาเฮ็ดในติ๊กๆเอออันนี้คางเขาเบิ่นไว้เขาในดีใจดีใจได้ข้อคมมันกำเลยก่อนนะเออมันก็ทำใจก่อนเขาหลับนี่ก็ ทัดสางด้วยเลยคนหลงไตมาสูงค่ะ